อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าการแจกแจงความถี่ของข้อมูลเนาะ ถ้าข้อมูลมันไม่ได้เกิดการแจกแจงความถี่อ่ะ มันก็จะมีข้อมูลอยู่เยอะแยะมากมาย เยอะแยะตะแปะขายหมู แล้วมันก็จะดูแล้วมันก็จะสับสนสับสน ถ้าข้อมูลมันเยอะนะ ในกรณีที่ข้อมูลมันไม่เยอะ ข้อมูลมันน้อย เราอาจจะไม่ต้องแจกแจงความถี่ของข้อมูลก็ได้ แต่ถ้าข้อมูลมันเยอะมากก็ต้องแจกแจงความถี่ของข้อมูล ทีนี้ครั้งที่แล้วอธิบายไปถึงเรื่องของการใช้ตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูลเนาะ เอ้ย ใช้ตารางแจกแจงความถี่ อ่า ทีนี้มันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะคะ ในการแจกแจงความถี่ ในที่นี้มันยังมีวิธีอื่นๆอีก เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของการใช้กราฟหรือใช้แผนภูมิแท่ง นั่นก็คือการใช้ฮิสโทแกรมนะคะ อ่า ก็ขออธิบายจากในหนังสือไปเลยก็แล้วกันนะ ขี้เกียจเขียน เพราะว่าอันนี้เท่าที่คุณครูดูมันไม่ใช่เรื่องราวอะไรที่ยุ่งยากมากนักนะ อ่ะ เนี่ย ฮิสโทแกรมนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากเรียงติดกัน พูดง่ายๆก็คือมันก็คือแผนภูมิแท่งที่เราเรียนเรียนกันมาตอนสมัยเรียนประถมนั่นแหละ แต่มันมีวิธีการในการจัดการกับข้อมูลที่แตกต่างกัน แผนภูมิแท่งเราจะสังเกตว่ามันจะมีช่องว่างของ อ่า มันจะมีช่องว่างของ ของแผนภูมิเนาะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ อ่า ข้อมูลมันไม่ได้ติดกัน แต่ใน แต่อันเนี้ยก็จะติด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 กันไปเลย ต้อง ต้องวาดออกมาในรูปลักษณะของเป็นแท่งๆที่ติดติดกันแบบนี้ นี่ ที่ติดติดกันแบบนี้ไปเลย อ่ะ ทีนี้มาดูกัน อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นว่า อันเนี้ยเขาใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เขาใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปลว่าใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอ้ย ขอโทษ ขอโทษ เขาใช้มากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม เขาใช้มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ แปลว่าอันเนี้ยข้อมูลตั้งแต่ สามสิบ สามสิบ ใช้ได้ ถูกต้องไหมคะ สามสิบจุดหนึ่ง ใช้ได้ สามสิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช้ได้ สามสิบจุดศูนย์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 หนึ่ง ก็ใช้ได้ สามสิบจุดห้า ก็ใช้ได้ สามสิบเอ็ด ก็ใช้ได้ ใช่ไหม เพราะว่ามันมากกว่า แต่ต้องน้อยกว่า สามสิบห้า ความหมายคือถ้าเป็น สามสิบห้า ไม่เอา แต่ไอ้ สามสิบห้า เนี่ย พอเริ่มที่ สามสิบห้า ก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่มีความเว้นว่างเลย อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่มีความเว้นว่างเลย มันจะชิดติดกันของมันได้ด้วยตัวมันเองนะคะ ดังนั้นมันก็จะออกมาในรูปลักษณะของกราฟแบบนี้ได้ทันทีเลยนะคะ เห็นไหม เขาเริ่มต้นที่ สามสิบ นะคะ เขาเริ่มต้นที่ สามสิบ อ่ะ ดังนั้นนี่ สามสิบ เป็นจุดเริ่มต้น ถ้า ถ้ามากกว่า สามสิบ แต่น้อยกว่า สามสิบห้า นี่ ถ้ามากกว่า สามสิบ แต่น้อยกว่า สามสิบห้า ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเส้นแบ่งเล็กๆ เล็กๆ นั่นก็คือ สามสิบ สามสิบสี่จุดเก้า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  ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ แต่พอเข้า สามสิบห้า ปุ๊บ นี่มีเส้นดำๆนี้ทับลงมาเพื่อที่จะมาเป็น เป็นแผนภูมิ เป็นแท่งนี้แทนนะคะ ดังนั้นถ้าใช้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นในลักษณะของข้อมูลที่เขียนออกมาในรูปของตารางแจกแจงความถี่ อันนี้เรียกตารางแจกแจงความถี่เนาะ ถ้าเขียนในรูปของตารางแจกแจงความถี่ในลักษณะแบบนี้ เราเอาลงกราฟได้เลย เราเอาลงฮิสโทแกรมของเราเนี่ยได้เลยทันทีนะคะ แต่ถ้ามันออกมาในรูปนี้นักเรียนเห็นไหมคะ นี่ เจ็ดร้อยหนึ่ง ถึง อ่ะ เขาเริ่มต้นที่ สองร้อยหนึ่ง ถึง สามร้อย แล้วก็ สามร้อยหนึ่ง ถึง สี่ร้อย อ้าว ทีนี้ถามว่าถ้ามีคนได้ สามร้อยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือคือมันมากกว่า สามร้อย ปกติหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึง สามร้อยหนึ่ง คือเป็นจุดทศนิยม สามร้อยจุดศูนย์หนึ่ง สามร้อยจุดศูนย์สอง สามร้อยจุดศูนย์สาม สามร้อยจุดศูนย์สี่ สาม สามร้อยจุดห้า สามร้อยจุดหก สามร้อยจุดเจ็ด ตรงเนี้ย ในระวะระหว่างตรง ระหว่างตรงเนี้ย จะเอามันไปไว้ที่ตรงไหน จะให้มันอยู่แท่งไหน แท่งนี้ หรือแท่งนี้ ก็ตัดสินไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาขอบล่างและขอบบนนะคะ เราจะต้องหาขอบล่างและขอบบนตามที่คุณครูบอก ขอบล่างนะคะ ขอบล่าง วิธีการหาขอบล่างนะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้มันหาขอบล่างไม่ได้ใน ในลักษณะนี้ เพราะว่าเขาจะใช้วิธีการขอบล่างจะใช้วิธีการโยงไปหา ของการโยงไปหา อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จำนวนที่ เอ่อ เอาจำนวนที่น้อยที่สุดในชั้นนะคะ โยงไปหาจำนวนที่มากที่สุดของชั้นที่น้อยกว่า แต่อันนี้ไม่มีชั้นที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะมาหาขอบล่างของชั้นนี้แทน ขอบล่างของชั้นนี้ สามร้อยหนึ่ง สาม อ่ะ แล้วเราก็จะมาหาขอบล่างของชั้นนี้แทนนะคะ ขอบล่างของชั้นนี้จำนวนที่น้อยที่สุดในชั้นก็คือ สามร้อยหนึ่ง สามร้อยหนึ่ง นะคะ โยงไปหาจำนวนที่มากที่สุดของชั้นที่น้อยกว่า ชั้นที่น้อยกว่าก็คือชั้นนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา สามร้อยหนึ่ง บวก สามร้อย ก็ได้ หกร้อยหนึ่ง ทีนี้ก็เอามาหารสอง มันก็จะได้ สามร้อยจุดห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ สามร้อยจุดห้า นะคะ ขอบล่างของชั้นนี้คือ สามร้อยจุดห้า ส่วนขอบล่างของชั้นนี้เราก็เอา สี่ร้อยหนึ่ง บวกกับ สี่ร้อย แล้วหารสอง ก็จะได้ สี่ร้อยจุดห้า ขอบล่างของชั้นนี้ก็ ห้าร้อยหนึ่ง หารสอง เอ้ย บวก ห้าร้อย แล้วก็หารสอง ก็จะได้ ห้ ร้อยจุดห้า เพราะฉะนั้นในเมื่อมันต่างกัน หนึ่งร้อย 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 อันนี้ สามร้อยจุดห้า สี่ร้อยจุดห้า ห้าร้อยจุดห้า ต่อไปก็ หกร้อยจุดห้า เจ็ดร้อยจุดห้า ดูง่ายๆเหมือนที่คุณครูเคยบอกเนาะ เพราะฉะนั้นขอบล่างของชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็น สองร้อยจุดห้า อ่ะ ทีนี้มาดูที่ขอบบน ขอบบนก็คือค่าที่มาก ค่าที่มากที่สุดของชั้น ค่าที่มากที่สุดของชั้น บวกค่าน้อยที่สุดของชั้นที่มากกว่า ก็คือนี่ นี่ ค่ามากสุดของชั้นนี้ก็คือ สามร้อย บวกค่าน้อยสุดของชั้นที่มากกว่า ชั้นที่มากกว่าก็คือชั้นนี้ ก็จะได้เป็น สามร้อย บวก สามร้อยหนึ่ง ก็จะได้เป็น หกร้อยหนึ่ง แล้วเอาไปหารด้วยสอง นี่ ก็จะได้มาเป็น หกร้อยหนึ่ง หารสอง ก็จะได้เป็น สามร้อยจุดห้า ถัดไป อ่ะ ขอบบนของชั้นนี้ เอาค่าที่มากที่สุดของชั้นก็คือ สี่ร้อย บวกค่าที่น้อยที่สุดของชั้นที่มากกว่าคือ สี่ร้อยหนึ่ง แล้วหารสอง สี่ร้อย บวก สี่ร้อยหนึ่ง หารสอง ก็จะได้เป็น สี่ร้อยจุดห้า นี่ค่ะ สี่ร้อยจุดห้า ดังนั้นอันนี้เป็น สามร้อยจุดห้า อันนี้เป็น สี่ร้อยจุดห้า ต่อไปก็ ห้าร้อยจุดห้า หกร้อยจุดห้า เจ็ดร้อยจุดห้า และ แปดร้อยจุดห้า ดังนั้นมันก็จะมีครบ คือเราจะไม่ดูถึงปลีกย่อยแบบจุดจุดห้า หนึ่งจุดห้าสอง อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนกราฟใหม่นะคะ จะมาเขียนแผนภูมิใหม่ โดยที่ให้เริ่มต้นที่ขอบล่างนะคะ ของชั้นที่น้อยที่สุดก็คือ สองร้อยจุดห้า แต่ละแท่งนะคะ เห็นไหม ก็จะไปจบที่ สองร้อยจุดห้า ต่อมาก็เป็น สามร้อยจุดห้า สี่ร้อยจุดห้า ห้าร้อยจุดห้า หกร้อยจุดห้า เจ็ดร้อยจุดห้า แล้วมันยังมีอะไรอีกด้วย แปดร้อยจุดห้า เขียนให้ครบนะคะ อ่ะ มาเลยเป็น สองร้อยจุดห้า สามร้อยจุดห้า สี่ร้อยจุดห้า ห้าร้อยจุดห้า หกร้อยจุดห้า เจ็ดร้อยจุดห้า และ แปดร้อยจุดห้า ทีนี้มาดูว่าในแต่ละแท่งใส่ยังไง อันนี้ก็ อ่ะ ใน สองร้อยจุดห้า ถึง สามร้อยจุดห้า เห็นไหม ตรงนี้ก็ใช้ สองร้อยจุดห้า ถึง สามร้อยจุดห้า มีจำนวนเท่ากับ สอง อ่ะ ก็ขีดไป สอง จาก สามร้อยจุดห้า ถึง สี่ร้อยจุดห้า นี่ ก็คือดูตามนี้เลยค่ะ สามร้อยจุดห้า ถึง สี่ร้อยจุดห้า เท่าไหร่ สิบเอ็ด ก็อาตีขึ้นไป สิบเอ็ด นะคะ นี่ แค่นี้เอง เออ สิบเอ็ดว่าสิบ เออ สิบเอ็ด ถูกแล้ว สี่ร้อยจุดห้า ถึง ห้าร้อยจุดห้า มี สิบแปด ก็ตีขึ้นไป สิบแปด นะคะ เห็นไหม แค่นี้เองวิธีการ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีก อย่างเช่นตัวอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นอย่างเช่นตัวอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้ขนาดของครอบครัว สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ก็เหมือนกัน ก็คือถ้ามันเป็น มันก็จะขาดไปที่เป็นแบบ สอง กว่าๆ บางคนบอกแบบนี้ มันจะขาดไปที่ สอง กว่าๆ อย่างเช่น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด สองจุดเก้า แต่มาดูที่ตรงนี้ว่าขนาดคำว่าขนาดของครอบครัวมันคือเป็นคน มีคนอยู่ สองจุดหนึ่ง คน มันเป็นไปไม่ได้ จำนวนคนจะต้องเป็นจำนวนเต็มเสมอนะคะ มีคนอยู่ สองจุดหนึ่ง คนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มามัวหาขอบบนขอบล่างเพื่อจะเป็น สองจุดห้าศูนย์ แต่เราก็มาแบ่งครึ่งมันไปเลยเห็นไหม อันนี้คือจำนวนครอบครัวที่มีสอง เพราะฉะนั้นเราจะให้ เราจะให้ค่าที่เป็นไปได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ อยู่ตรงกลางของแท่งนะคะ อยู่ตรงกลางของแท่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้จำนวนที่มีสองมีหนึ่งครอบครัว ให้แท่งนี้อยู่ตรงกลางของแท่งมีหนึ่งครอบครัวเห็นไหม อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง และอยู่ตรงกลาง แค่นี้เองนะคะ อันนี้จริงๆแล้วดูไม่ยากก็คล้ายๆกับแผนภูมิแท่งนะคะ อ่ะ นี่ เหมือนอย่างนี้นะคะ มันก็ดูแล้วก็อ่านได้ง่ายๆ อ่ะ อันนี้ครูคิดว่าครูไม่ซีเรียส แค่นี้แหละ